สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามาดู วีออส นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ นะมีไอตัวนี้จ้องนะครับ เอ้า มันจะ อ๋อเอาเอาเอาเรียวๆเลยครับ เอา <laughs> มันจะขึ้นกระโปรงนะครับ อ่ะเป็น วีออส ศูนย์สี่นะครับทุกคน เกียร์ธรรมดานะครับ ทุกคน เดี๋ยวพามาดูช้าๆนะครับ ดูละเอียดละเอียดเลยครับทุกคน สไตล์ผมนะครับ อ่า เริ่มแรกนะ เห็นตัวไหนก็รีวิวไปตัวนั้นเลยครับทุกคน ตัวนี้เป็นแม็กนะครับ แม็กใหม่ยางใหม่นะครับทุกคน อ่า Red Sport นะครับ นี่นะครับทุกคน Red Sport ยางนี่เป็นยาง Lenso นะครับ Lenso Tire นะทุกคน ปี สองพันยี่สิบสาม ยางใหม่นะครับ สัปดาห์ที่ ยี่สิบหก ยางใหม่เลยครับ ได้แม็กยางใหม่นะครับทุกคน สีสันผมขัดให้แล้วนะครับทุกคน ขัดรอบคัน ขัดไฟตา ขัดทุกอย่างให้แล้วนะครับ เดี๋ยวดูรอบๆคันก่อนนะครับทุกคน กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบสี่บานนะครับ วันนี้มีไม้นะครับทุกคน โอเคนะครับ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเท่าไหร่ เดี๋ยวให้เห็นหน้าครับรอบนี้เพราะว่ามี มีจะจะจะพูดคุยกัน นิดนึงนะครับ <laughs> ผมกับเรื่องของผมเนี่ยครับผม อ่ะ เร็วๆไปกันเลยนะครับ สีสันรอบคันขัดให้แล้วทุกคน ผมให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกนะครับทุกคน ดูแม็กครับ แม็กนี่สวยเลย ไม่มีรอยเลยนะครับทุกคน อืม ไม่มีรอยเบียด สี่ล้อเลยครับ ไม่มีรอยเบียดนะทุกคน ยางใหม่ใช้ยาวครับ ลายสวยนะครับ มัน อ่า ของ Lenso Tire ครับ ดูดอกครับทุกคน ใช้ยาวครับ แน่ เดี๋ยวรีวิวซะก่อน แมวก็ได้ อ่า ให้ดูรอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกๆครับทุกคน เงาสวยอยู่นะครับทุกคน ทรงสวย ขับดีขับนุ่มครับ ทุกคน ผมเทสแล้วครับทุกคน ขับนุ่มมาก ภาษี ภาษีหกแปดครับทุกคน ไม่ขาดนะครับ กระจกสวยใสฟิล์มรอบคันครับทุกคน ไม่มี ไม่มีกระเทาะไม่มีแตกร้าวนะครับ กระจกสวยครับผม ช่องไฟ เข้ารูปเข้ารอยเนียนดีนะครับทุกคน มีนะ เห็น ไอ้ตัวเนี้ยผมขัดให้แล้วนะทุกคน เมื่อวานนะผมไม่ขัดให้แล้ว แล้วทีนี้ขัดเสร็จผมก็เอาไปล้างทุกคน แล้วมันมีน้ำเข้าอ่ะตรงนี้ ถ้า อ่ะตัวนี้เดี๋ยว คือมันขัดมันตอนที่ตอนที่ขัดอ่ะมันมันใสมันสวยนะครับทุกคน พอไปล้างแล้วน้ำเข้า น่าจะเข้าจากซึมรอยตัวนี้ อ่ะตัวนี้ก็ ก็อันนี้ก็ คือตอน ยังไงล่ะมันมันสวยนะครับ แต่น้ำเข้า อันนี้ผมขอไปตามนี้นะครับ ทุกคน เพราะว่าตอนที่มันแห้งแล้วมันสวยมันใสนะครับ ผมก็เลยยังยังไม่เปลี่ยนให้นะครับ เพราะว่ามันมันยังไม่ไม่แบบว่า ฝุ่นเข้าหรือมันมันมันไม่สวยจัดอย่างเงี้ยผมจะเปลี่ยนให้ครับทุกคน ดูไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องภายในให้ดูเลยนะครับหรือรอบนอกแล้วนะครับ ทุกคน คลิปนี้ทุกคลิปนะครับ ผมจะบอกละเอียดนะครับ ทุกคนจะได้ อ่าเป็นการแทนที่ ทุกคนมาดูนะครับ รีวิวแบบ ละเอียดละเอียดครับแทนการ มาดูด้วยตัวเองนะครับทุกคน ไม่มี ไม่มีหมกครับไม่มีกั๊กนะครับอะไรผมจะบอกหมดนะครับทุกคนผม เวลาเรามาดูเพราะยังไงเวลามาดูรถนะครับทุกคนก็ต้องมาลองมาขับมาดูทุกอย่าง จะจบไม่จบเนี่ย ผมว่า ดูในรีวิวได้เลยครับผมไม่อยากกั๊กไม่อยาก หมกนะครับไม่ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่ผมผมชอบชอบแบบ ชัดเจนนะครับทุกคนเพราะผมผมคิดว่า ยังไงล่ะครับเพราะมัน เวลามาดูรถมันไม่เหมือนในรูปในรีวิวนี่มันมันทะเลาะกันตายเลยครับ อ่า เดี๋ยวนะครับทุกคนเปิดให้หมดนะครับทุกคนจะรีวิวไปทีละจุดนะครับทุกคนอ่าเปิด มันจะยาวหน่อยนะครับทุกคนรีวิวผมคิดว่าผม อ่าบอกทุกอย่างชัดเจนนะครับจะได้ มาดูแล้วจบเอ้าไอ้เหมียวเอ้ย นี่นะครับเรียวๆเลยทุกคนเอารีวิวนี่มันจะยุ่งๆหน่อยครับก่อนปีใหม่อันนี้หนึ่ง ภายในสวยทุกคน เจ้าของเดิมเขาได้หุ้มเบาะมาแล้วนะครับ หุ้มเป็นหนังนะครับทุกคน ก็ดีเลยครับไม่อมฝุ่นอมน้ำดีด้วยครับไม่เหม็นอับนะครับทุกคนทำความสะอาดง่ายทุกคนผ้าชุบน้ำหรือแว็กซี่นะครับ ก็ ลูบๆก็จบเลยครับไม่อมฝุ่นดีด้วยนะครับทุกคนอันนี้ต้องขอบคุณเจ้าของเดิมด้วยนะครับทุกคน ผ้าหลังคายังสวยอยู่นะครับ อ่ะ สี่นาทีกว่านะครับ คอนโซลสวยครับทุกคนแอร์เย็นเกียร์ธรรมดาครับทุกคนครับเข้าเข้าชิดเข้านิ่มนะครับทุกคน เบรกมือตั้งให้แล้วนะครับทุกคน แอร์เย็นหนาวนะครับเพลงมีฟังครับเสียบแฟลชไดรฟ์ก็เปิดได้เลยนะครับทุกคนดังนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีละขั้นเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะครับทุกคนไปเรื่อยๆนะครับกระจกครบสี่บานนะครับทุกคน แผงประตูสวยนะครับอ่า เนี่ยเจ้าของเดิมเขา ได้บุ อ่า ยางนะครับยางพื้นมาใหม่สวยเลยนะครับทุกคนอ่าผมให้ดูนะครับ สวยเลยนะครับอันนี้ อ่าผมมองว่าโอ้โหดูภายในดูสะอาดมากครับทุกคน ดูน่าขับมากครับ แล้วขับนิ่มขับดีนะครับผมขับมานะครับผมทุกคนเมื่อวานนี้มีคลิปที่ผมรีวิวการขับด้วยครับนุ่มนิ่มมากทุกคน ดูเบาะนะครับสะอาดครับทุกคนดูพื้นขออนุญาตนะครับทุกคน ดูพื้นดูอะไรมันมันสะอาดครับทุกคน เบาะไม่มีขาดเลยนะครับ เขาหุ้มมาแล้วครับเจ้าของเดิมเขา เขาไม่ไม่ชอบฝุ่นนะครับเพราะว่าอันเดิมมันเป็นกำมะหยี่เขาก็เลยหุ้มเป็นหนังสวยเลยครับทุกคน อ่าเดี๋ยวพามาดู ทีละจุดทีละจุดนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกหมดนะครับให้ดูละเอียดละเอียดก่อนนะครับทุกคน ยางผมชอบเลยครับยางนี่ครับปียี่สิบสามนะครับทุกคน ยางนี่ผมชอบเลย ของ Lenso ไทย โอยางดอกสวยด้วยครับขับนุ่มนิ่มใช้ยาวทุกคน ดูเบาะนะครับ ผมชอบพื้นมากทุกคน พื้นนี่สวยเลยสะอาดดูแบบเหมือนรถ วี ไอ พี เลยครับทุกคน อ่ะ คอนโซลแอร์เย็นเหมือนเดิมครับ มันจะบอกบ่อยนะครับว่าขับดีมากจริงทุกคนคันนี้ผมบอกได้เลย ขับดีมากขับนุ่มนวลมากครับทุกคนช่วงล่างดีหนึบไม่มีดังเลย เกียร์เข้านิ่มเข้าชิดด้วยทุกคน อ่า เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดูนะครับ ทุกคน อ่ะห้องเครื่อง เดี๋ยวตอนสตาร์ทเครื่องเดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องด้วยทุกคน ไม่ยาวไปนะครับผมว่าน่าจะละเอียดดีครับ เพราะรีวิวนี่จบ คือบางคนก็ไม่ต้องมาดูรถตัวจริงก็ดูก็ดีครับผมทดลองให้ขับเพราะว่าจะมีนะครับมีแน่นอน อ่าผมอ่ะ อ่าเดี๋ยวสตาร์ทก่อนครับค่อยคุยกันทุกคน อ่าติดแล้วนะครับทุกคน สตาร์ทติดแล้วครับไฟอุณหภูมิรอแป๊บนึงนะครับมันจะเบาลงมานะครับทุกคนก็คือ อย่างนี้ครับผมเน้นให้ผมเน้นให้มาทดลองขับมาจบที่หน้าบ้านผมนะครับ ก็จะมีประเด็นนิดนึงครับ <laughs> มี ผมผมให้มาทดลองขับนะครับทุกคนแล้วเขาไม่มาครับ เขาจะให้ผมไปส่ง อ่าแล้วผมผมผมไม่อยากไปเลยครับผมอยากให้มาจบที่บ้านผมไปก็ได้ถ้าไม่สะดวกจริงๆนะครับแล้วจะให้ผมไปส่งผมขอค่ามัดจำบอกว่าผมขอมัดจำนะป้าเพราะว่าผมมีค่าเดินทางแค่ สองพัน บาท เขาเขามีอารมณ์ใส่ผมครับเขาบอกว่าผมเป็นโจรนะครับทุกคนบอกผมเป็นโจรพวกพวกมิจฉาชีพนะครับทุกคนแล้วผมก็ ก็งงแล้วก็แอบแอบรู้สึกนิดๆนะครับทุกคนรู้สึกว่าทำไมล่ะครับผมเป็นพ่อค้าผมก็ขายของผมผมก็บอกชัดเจนนะครับทุกคนว่าให้มาทดลองขับได้นะครับ อ่าไม่ไม่ไม่ไอนะครับทุกคนให้มาทดลองขับได้ที่บ้านมาจบที่บ้านผมมีตัวตนจริงครับผมค้าขายมา สี่ห้า ปีครับทุกคนขายรถยนต์มือสองนะครับผมผมซื้อขายผมชัดเจนทุกคน รถนี่ผมก็คัดมา แบบไม่ดีไม่จบเลยผมไม่เอาเข้าอยู่แล้วครับ ผมผมเป็นอย่างนั้นนะครับทุกคน น้ำ ไม่มีฟองนะครับทุกคนไม่ดันนะครับทุกคนควันไม่ไหลนะครับให้ดูแล้วเนาะเมื่อกี้พูดไปด้วยก็จะลืมนะครับ คานนะครับทุกคนคานเดิมครับ คานเดิมหน้าเดิมครับทุกคน อ่ะถือกล้องนะครับมันก็ หลงหลงลืมลืม นี่ครับ คานเดิมหน้าเดิมทุกคนการความร้อนอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคน อ่า พูดถึงเนาะอ่ะแปดนาทีแล้วครับ ก็ว่าผมนะครับว่าผมผมก็ ทำไมไม่ดูโปรไฟล์ผมครับผมก็บอกให้มาเน้นขับผมอ่าส่ง location ให้ผมอยู่ที่สี่แยกโคนมตรงนี้เส้นถนนใหญ่ครับทางทางขวามือผมไปจันทบุรีนะครับถ้าทางซ้ายจะไปสระแก้วนะครับอ่าสหกรณ์โคนมอยู่ตรงนั้นครับจะเห็นปั๊มคาเทคนะครับถ้าเห็นนะครับนู้นนะครับอ่าตรงเนี้ยไม่นู้นนะครับแค่ประมาณร้อยกว่าเมตรไม่เกินร้อยห้าสิบเมตรทุกคนผมบอกให้มาลองขับนะครับ แล้วจะให้ผมไปส่งไม่มานะครับจะให้ผมไปส่งแล้ว ว่าผมเป็นมิจฉาชีพครับผมขอแค่ค่าเดินทางนะครับว่าผมเป็นมิจฉาชีพขึ้นอารมณ์ใส่ผมนะครับขึ้นเสียงด่าผมด้วยครับผมก็เลย เออมันก็มีอารมณ์นิดนึงผมก็ไม่สวนไปนะครับผมก็บอกว่าป้างั้นผมไม่ไม่ไปส่งนะครับผมไปไม่ได้หรอกผมก็กลัวป้าติดต่อไม่ได้โอ้โหใส่ผมชุดใหญ่เลยครับก็ไม่เป็นไรครับนี่นิดนึงครับ ผมดูรถได้ชัดเจนครับผมรีวิวชัดเจนดูรถ ได้ครับมีรถจริงแน่นอนทุกคน อ่าที่อยู่ผมก็ชัดเจนบอกเบอร์โทรชัดเจนทุกอย่างนะครับทุกคน อ่าตอนนี้เครื่องเริ่มเบานะครับอ่ายาวยาวแน่นอนครับคลิปนี้อ่ะทุกคนครับ เครื่องนะครับเครื่องดีนะครับทุกคนเครื่องดี เข้าชิดเข้านุ่มนะครับทุกคนเหยียบพุ่งๆเลยนะครับทุกคน อ่า ช่วงล่าง ผมในการขับขี่ที่ผมเทสนะครับทุกคนสิบคะแนนนี่ผมให้เต็มสิบนะครับทุกคนช่วงล่างแน่นหนึบนะครับทุกคนนุ่มนวล เพราะยางเป็นยางใหม่ด้วยครับทุกคนขับดีการขับขี่นะครับทุกคนภาษีไม่ขาดทุกคนภาษีหกแปดนะครับเอาไปใช้ดูแล้วเมื่อกี้เป็นเดือนมกราก็ใช้ได้สัก นิดนึงครับแล้วก็ไปต่อเพราะยังไงตอนโอนเปลี่ยนชื่อก็ต้องต่อยแล้วครับลมนิดนึงครับลมจะพัดประตู อ่าแอร์เย็นภายในสวยครับทุกคนภายในอย่างที่รีวิวเลยนะครับ ก็ถ้าไม่มีลมเนี่ยประตูนี่ถือว่าแน่นดีนะครับทุกคนเนี่ยผมไม่ได้บังอะไรเลยครับแต่จะมีลมหน่อยๆครับผมจับไว้ อ่าภายในสวยจบครับทุกคนเอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับทุกคนช่วงล่างเช็คแล้วนะครับ เอาไปใช้งานต่อได้แบบอ่ายังไม่ต้องไปทำอะไรครับเติมมันใช้งานอย่างเดียวทีเนี้ยไอ้ที่จะบอกผมบอกหมดนะครับทุกคนในรีวิวต่างๆอ่าตัวนี้นะครับ อ่าเจ้าของเดิมนะครับทุกคน ได้เคยเคยติดแก๊สมานะครับเป็นระยะสั้นๆนะครับคือไม่ถึงปีครับเท่าที่พูดคุยกันนะครับแล้วญาติเขานะครับเขาไม่ไม่สบายใจที่ให้ใช้แก๊สเขาก็เลยถอดแก๊สออกนะครับทุกคนแล้วในช่วงที่ใช้แก๊สแต่เขาช่วงที่ติดแก๊สเขาก็ไม่ค่อยได้ใช้แก๊สเขาใช้น้ำมันนะครับทุกคนก็จะบอกกันไว้นะครับ เพราะว่าเครื่องดีครับเครื่องนิ่มครับทุกคนไม่ดังครับผมไม่มี อ่าเครื่องไม่หยดไม่เยิ้มครับผมเทสแล้วครับถ้าไม่ดีไม่จบนี่ผมไม่รับเข้าแน่นอนอันนี้สบายใจได้ครับทุกคน อ่า เจ้าของเคยมาไม่ถึงปีนะครับแล้วญาติทางญาติทางบ้านเขาไม่สบายใจที่ใช้แก๊สเขาก็เลยไปถอดออกนะครับทุกคน อันนี้บอกไว้ครับทุกคนเครื่องเกียร์ดีจบแน่นอน จบครับผมผมเทสแล้วผ่านแน่นอนครับทุกคนไม่จบไม่ผ่านนี่ผมไม่รับเข้าแน่นอนสบายใจได้ครับอ่าสิบเอ็ดนาทีเป็นคลิปที่ยาวที่สุดนะครับอันนี้มันมีเรื่องในใจนิดนึงครับก็เลยอยากจะบอกไปในคลิปนี้เผื่อทุกคนดูนะครับถ้าไม่สบายใจกลัวผมเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นโจรนะครับทุกคน ผมส่ง location ให้มาทดลองขับได้ครับทุกคนอันนี้ <laughs> อันนี้ต้องบอกไว้ด้วยนะครับผมผมผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับอืม อ่ะประมาณนี้ครับทุกคนอ่ะลืมบอกอ่ะ อ่ะผมผมเสนอขายนะครับทุกคน จบจบเลยครับคันนี้ทุกคนเอาไปเติมน้ำมันอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับทุกคนจบจบเลยผมดูแลให้จบแล้วนะครับเอาไปที่ หกหมื่นเจ็ดพันบาทแค่นั้นทุกคนอ่า ทุกคนลองพิจารณาดูนะครับว่าคุ้มไหมครับราคานี้สภาพรถแบบนี้ อ่า body เดิมสวยๆเลยครับ ช่วงล่างแน่นหนึบทุกคนได้แม็กยางใหม่ภาษีไม่ขาดภายในสวยแอร์เย็นจบครับทุกคนใช้งานต่อได้เลยเติมน้ำมันอย่างเดียวครับทุกคน ลมนิดนึง อ่าอ่าผมอยู่ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วนะครับ ทุกคน เบอร์โทรผม ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สาม เจ็ด แปด สาม ผมชื่อโต้งนะครับทุกคน ยินดีให้มาทดลองขับได้ครับทุกคน ผมส่ง location ให้เลยนะครับ อ่า ถ้าไม่สะดวกจริง ๆ อ่าจะให้ผมไปส่งก็ได้ครับทุกคน อ่า แต่ขอค่ามัดจำนิดนึง ถ้าไม่ถ้าก่อนจะมัดจำก็ จะดูบัตรประชาชนผมก็ได้วิดีโอคอลดูรถได้ตลอดนะครับทุกคน ตามคลิปแน่นอนตามรีวิวแน่นอนครับ ไม่มีจุดไหนที่ไม่ตรงครับ ถ้าไม่ตรงนี่มาถึงที่มาด่าผมได้เลยครับทุกคน อ่าโอเคสิบสามนาทีกว่ายาวจริง ๆ คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปก่อนปีใหม่นะครับ อ่า ถ้าหากใครหารถใช้ก่อนปีใหม่ก็ผมผมแนะนำคันนี้จบนะครับ ราคามอไซค์ผมว่าราคานี้คุ้มมากครับทุกคน ถ้าไอ้มองเรื่องที่ผมบอกว่าเคยติดแก๊สนี่ผมมองว่ามองมองข้ามได้เลยครับ มันมันมันไม่มีปัญหาแน่นอน แล้วมันมันขับดีขับแบบเหมือนรถไม่เคยติดแก๊สเลยครับ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งเสียงเครื่องนี่นิ่มมากครับทุกคนตอนนี้ เหยียบพุ่งๆโอเคนะครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยมันจะมีเรื่องส่วนตัวบ้างครับโอเคนะครับ ทุกคนบอกเบอร์โทรที่อยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ ทุกคนสอบถามผมได้ผมคุยง่ายใจดีครับทุกคนผมคุยง่ายครับคุยง่ายผมชื่อโต้งนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ อ่า อ่าติดตามคลิปต่อไปผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่กันทุกคนด้วยนะครับ ใกล้ปีใหม่ก็ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างสวัสดิภาพปลอดภัยทุกคนอ่ามีความสุขในปีใหม่ทุกคนนะครับ ทุกคนโอเคนะครับสิบห้านาที ขอบคุณมากครับทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ